โรงเรียนพระกลางวิทยาคารเป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเจ็ด คน โรงเรียนพระกลางวิทยาคารได้ดำเนินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ โรงเรียนพระกลางวิทยาคารมีการจัดบอร์ดและนิทรรศการเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ในสถานศึกษาที่ชัดเจน ข้อสอง มีการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมเกี่ยวกับค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการในสถานศึกษาในรูปแบบต่างๆ เช่นการจัดบอร์ด การจัดนิทรรศการ ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดี ข้อหนึ่ง โรงเรียนพระกลางวิทยาคารได้จัดทำประกาศมาตรการรักษาความปลอดภัยของนักเรียนในสถานศึกษา และติดประกาศที่บอร์ดประชาสัมพันธ์ พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์นโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษาผ่านเฟซบุ๊กของโรงเรียน ข้อสอง โรงเรียนพระกลางวิทยาคารมีแผนงานและงบประมาณในการดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน โดยมีโครงการและกิจกรรมรองรับ อย่างโครงการส่งเสริมสุขอนามัยนักเรียน โครงการพัฒนาอาคารสถานที่สภาพแวดล้อมในโรงเรียน เป็นต้น ข้อสาม สถานศึกษามีคำสั่งแต่งตั้งบุคลากรดูแลรับผิดชอบด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา เป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน เช่น คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบสำรวจตรวจสอบความปลอดภัยของสถานศึกษา คำสั่งแต่งตั้งข้าราชการครูและลูกจ้างประจำอยู่เวรรักษาการประจำสถานที่ราชการ คำสั่งมอบหมายหน้าที่ครูเวรประจำวัน ข้อสี่ สถานศึกษาได้จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา พร้อมหน้าที่รับผิดชอบที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน ข้อห้า สถานศึกษามีแนวทางว่าด้วยความปลอดภัยที่เป็นลายลักษณ์อักษรเหมาะสมกับสถานศึกษาคือ มีมาตรการรักษาความปลอดภัยของโรงเรียน มีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัย มีแผนปฏิบัติการป้องกันภัยในสถานศึกษา ข้อหก ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนพระกลางวิทยาคาร ได้รับการอบรมความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษาทุกคน ในเรื่องของสุขภาพอนามัย เอ็ม โอ อี สถานศึกษาปลอดภัย การอบรมดับเพลิงเบื้องต้น ส่วนในเรื่องของความปลอดภัยด้านต่างๆนั้น ครูก็มีการศึกษาหาความรู้อบรมเพิ่มเติมร้อยละแปดสิบ ข้อ เจ็ด สถานศึกษามีการอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แก่บุคลากรในสถานศึกษา โดยได้รับความร่วมมือจากคุณหมอของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลพระกลางทุ่ง มาอบรมให้ความรู้ ข้อ แปด สถานศึกษามีการดำเนินงานเพื่อรักษาความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษาผ่านโครงการพัฒนาอาคารสถานที่สภาพแวดล้อมในโรงเรียน โดยมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ของโรงเรียน ในช่วงเวลาก่อนเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง คือระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเมื่อเปิดภาคเรียนมีการแบ่งเขตพื้นที่รับผิดชอบทำความสะอาดประจำวันให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น รวมทั้งมีการตรวจประเมินติดตามผลการดำเนินงานเป็นระยะอย่างต่อเนื่อง ดังแบบรายงานผลการดำเนินงานโครงการ ข้อ เก้า สถานศึกษามีการแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบสำรวจตรวจสอบความปลอดภัยของสถานศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อสำรวจตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษาในด้านต่างๆ ตามแบบสำรวจที่ชัดเจน โดยมีผู้ที่ได้รับมอบหมาย และนำผลที่ได้มาปรับปรุงแก้ไข เช่นมีการสำรวจหลังคาโรงอาหาร มีความชำรุดเสียหายจากพายุฝน จึงมีการซ่อมแซมให้มีสภาพพร้อมใช้งาน ข้อ สิบ คณะกรรมการสำรวจตรวจสอบความปลอดภัยของโรงเรียน ได้มีการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันอันตรายทุกพื้นที่ โดยมีการจัดเก็บเครื่องมือและอุปกรณ์อย่างเป็นระเบียบ พร้อมทั้งมีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายที่ครบถ้วนขณะทำงาน และมีการบำรุงรักษาตรวจสอบประสิทธิภาพอย่างสม่ำเสมอทุกสามเดือน ข้อ สิบเอ็ด สถานศึกษาได้ดำเนินการให้มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว หรือต่อสายดินที่มีประสิทธิภาพ เช่น มีสวิตช์ตัดวงจรอัตโนมัติ และมีฉนวนป้องกันไฟฟ้า ข้อ สิบสอง สถานศึกษามีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัย เช่น ถังดับเพลิง สัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ โดยมีการติดตั้งถังดับเพลิงตามอาคารต่างๆ รวมทั้งมีการตรวจสอบบำรุงรักษา ระบบป้องกันอย่างครบถ้วน เช่น มีแบบงานผลการตรวจสอบ และนำผลไปใช้ปรับปรุงระบบป้องกันอัคคีภัยต่อไป ข้อ สิบสาม โรงเรียนพระกลางวิทยาคาร มีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา ที่มีรายละเอียดชัดเจน ครบทุกเรื่อง คือการตรวจตรา การอบรม การรณรงค์ป้องกันอัคคีภัย การดับเพลิง การอพยพหนีไฟ และการบรรเทาทุกข์ ข้อ สิบสี่ โรงเรียนพระกลางวิทยาคารได้มีการประสานงานร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่ง จัดให้มีการอบรมดับเพลิงขั้นต้นให้กับจำนวนบุคลากรทั้งหมดในโรงเรียน โดยใช้หน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขององค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่ง เป็นผู้ฝึกสอน ซึ่งเป็นวิทยากรที่มีความรู้ความชำนาญจำนวน สี่ ท่าน โดยมีการจัดอบรมขึ้นในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมโรงเรียนพระกลางวิทยาคาร ข้อ สิบห้า โรงเรียนพระกลางวิทยาคารได้มีการฝึกซ้อมดับเพลิง และการฝึกซ้อมการอพยพหนีไฟในสถานศึกษาประจำปีให้กับบุคลากรและนักเรียน โดยประสานงานกับหน่วยงานบรรเทาสาธารณภัยขององค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่ง ข้อ สิบหก โรงเรียนพระกลางวิทยาคารได้จัดทำแผนฉุกเฉินที่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงของสถานศึกษา อย่างแผนเผชิญเหตุโจรผู้ร้ายบุกโรงเรียน และมีการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุ โดยได้รับความร่วมมือจากสถานีตำรวจภูธรหลักศิลา มาเป็นคณะวิทยากรให้ ข้อ สิบเจ็ด ห้องพยาบาลของโรงเรียนพระกลางวิทยาคารมีทั้งหมด สอง ห้อง มีอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นพร้อมใช้งาน และมีคำสั่งแต่งตั้งผู้รับผิดชอบห้องพยาบาลงานอนามัยที่ชัดเจน ทำให้สามารถให้บริการงานด้านอนามัยโรงเรียนได้อย่างทั่วถึง ข้อ สิบแปด โรงเรียนพระกลางวิทยาคารมีมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาดหรือโรคติดต่อให้กับบุคลากร และมีการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วย หรือโรคอันเนื่องมาจากการทำงานในสถานศึกษาเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจน โดยมีมาตรการการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมความปลอดภัยจนได้รับรางวัล ชนะเลิศเหรียญทอง ผลงานที่เป็นแบบอย่างที่ดี Best Practice การขับเคลื่อนตัวชี้วัดร่วมของส่วนราชการหรือหน่วยงานและสถานศึกษาในจังหวัดนครพนม เรื่องการส่งเสริมความปลอดภัยเกี่ยวกับโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของโรงเรียนพระกลางวิทยาคาร โดยใช้รูปแบบ เซฟโมเดล รวมทั้งมีการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการเจ็บป่วยและโรคต่างๆ ผ่านเฟซบุ๊กของโรงเรียน ข้อ สิบเก้า โรงเรียนพระกลางวิทยาคาร มีห้องส้วมแยกชายหญิงและอ่างล้างมือที่เพียงพอต่อจำนวนนักเรียน ข้อ ยี่สิบ โรงเรียนพระกลางวิทยาคารมีการจัดหาน้ำดื่มที่สะอาดที่ล้างมือเพียงพอต่อจำนวนนักเรียนและบุคลากรและถูกสุขลักษณะ โดยโรงเรียนได้จัดหาน้ำดื่มสะอาดจากผู้ประกอบการที่ได้มาตรฐานผ่านการตรวจวิเคราะห์จากศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ แปด อุดรธานี และจัดให้มีจุดบริการน้ำดื่มภายในห้องเรียนทุกระดับชั้น และสำหรับบุคลากรจำนวน สี่ จุด ข้อ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนพระกลางวิทยาคารมีการจัดที่รับประทานอาหารและที่พักที่เหมาะสม เพียงพอและถูกสุขลักษณะ เช่นมีความสะอาด อากาศถ่ายเทสะดวก มีจำนวนเพียงพอต่อบุคลากรและนักเรียนของโรงเรียน แบ่งเวลารับประทานอาหารช่วงโควิด สิบเก้า ข้อ ยี่สิบสอง โรงเรียนพระกลางวิทยาคารมีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัย เช่น มีแสงสว่างเพียงพอ อากาศถ่ายเทสะดวกปลอดโปร่ง มีการปรับปรุงทาสีอาคารเรียนให้มีความสวยงามเหมาะแก่การเรียนรู้ และมีการกำหนดผู้รับผิดชอบอาคารสถานที่อย่างชัดเจน ข้อ ยี่สิบสาม โรงเรียนพระกลางวิทยาคารมีมาตรการเพื่อความปลอดภัยเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษา และมีการจัดเก็บสารเคมีในพื้นที่ที่เหมาะสมและปลอดภัย ข้อ ยี่สิบสี่ โรงเรียนพระกลางวิทยาคารมีการรับฟังความคิดเห็นด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาจากครูนักเรียนและนำไปปรับปรุงแก้ไข โดยมีการประชุมด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองนักเรียนและมีช่องทางให้ผู้ปกครองและชุมชนเสนอความคิดเห็นผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก ไลน์ กล่องรับความคิดเห็นเป็นต้น ข้อ ยี่สิบห้า งานอนามัยโรงเรียนพระกลางวิทยาคาร มีการจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุหรือประวัติการเจ็บป่วยในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ และนำไปวางแผนป้องกันให้เหมาะสมครบทุกเรื่อง เป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจน โดยนำข้อมูลที่ได้มาประชาสัมพันธ์ให้กับนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนทราบ และวางแผนป้องกัน ลดอุบัติการณ์ให้น้อยลง เพื่อความปลอดภัยในสถานศึกษา ข้อ ยี่สิบหก โรงเรียนพระกลางวิทยาคาร มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกให้แก่นักเรียน ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาในรูปแบบต่างๆที่เหมาะสมอย่างชัดเจน เช่น มีการเรียนการสอนตามโครงการแดประเทศไทย ตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดให้กับนักเรียน โดยมีวิทยากรจากสถานีตำรวจภูธรหลักศิลา มีการจัดอบรม เอ็ม โอ อี Safety Center สถานศึกษาปลอดภัยให้กับนักเรียน โดยได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพระกลางทุ่ง นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการรักสุขภาพตามโครงการออกกำลังกายอย่างถูกวิธี จนทำให้ได้รับรางวัล โรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อ ยี่สิบเจ็ด โรงเรียนพระกลางวิทยาคาร มีคู่มือ ตำรา หนังสือ และมาตรฐานเกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อใช้ในการค้นคว้าของบุคลากร อยู่ภายในห้องสมุด ทำให้เข้าถึงข้อมูลได้อย่างเหมาะสม นอกจากนี้ทางโรงเรียนได้มีการจัดอบรม ให้ความรู้การเสริมสร้างทักษะการรู้เท่าทันสื่อออนไลน์ เพื่อให้นักเรียนสามารถใช้สื่อออนไลน์ได้อย่างปลอดภัย ข้อ ยี่สิบแปด โรงเรียนพระกลางวิทยาคารมีการแต่งตั้งครูเวรประจำวัน และคณะกรรมการฝ่ายตรวจสอบความปลอดภัยด้านจราจรเพื่อดูแลความปลอดภัยในการเดินทางของนักเรียน ข้อ ยี่สิบเก้า โรงเรียนพระกลางวิทยาคารได้มีการดำเนินกิจกรรมสร้างความร่วมมือระหว่างชุมชน ผู้ปกครอง และหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยมีการดำเนินกิจกรรมผ่านโครงการส่งเสริมสุขอนามัยนักเรียน และโครงการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน รวมทั้งมีการประเมินผลเพื่อปรับปรุงแก้ไขให้มีประสิทธิภาพอย่างสม่ำเสมอ ข้อ สามสิบ โรงเรียนพระกลางวิทยาคารมีการจัดตั้งชุมนุม Safety School เพื่อดำเนินกิจกรรมด้านความปลอดภัยที่เป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจน และมีการปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้มีประสิทธิภาพด้านความปลอดภัยในโรงเรียน